พอมันตัวละครมันเยอะครับเหมือนจับปูใส่กระด้งครับคือแบบเฮ้ยเข้าฉากไปหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างคือแบบวุ่นวายมากๆแต่ก็คือมันเป็นส่วนมากจะเป็นซีนใหญ่ๆแบบนั้นแล้วตัวละครจะเยอะอะไรเงี้ยพอแบบพอตัวละครมันเยอะมันเกิดเป็นความวุ่นวายกันอย่างเงี้ยแต่แต่ผมชอบนะเพราะรู้สึกว่าเหมือนมันได้เจอเพื่อนได้สนุกอะแต่จริงๆคือเรามาทำงาน
ใช่ เอออาจจะเล่นกันอย่างเดียว แต่พอนับห้าก็คือเข้าตัวละครนะคะ
เออ
อืม
คือวิปครีมเขาเด็กกว่าผมใช่ไหมครับมันก็
อืม
มันก็เหมือนสวมตัวละครดอกแก้วในตัวเลยมันความเป็นเด็กคือเราเห็นเขาเป็นน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ใช่
ง่ายเหมือนกันแล้วความที่แบบแล้ววิปครีม อ่าเขาเรียกว่าเหมือนจบอินเตอร์มันด้วยอย่างเงี้ยการพูดเรื่องของภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย
จะยากนิดนึง
ยากนิดนึงแล้วก็แบบเราก็ต้องคอยบอกน้องหรือว่าป้าแจ๋วก็จะคอยแบบวอลมาบอกน้องว่าเอ้ยคำพูดนี้อะไรเงี้ยมันมันตรงเนี้ยมันมัน
หมายความว่าอย่างนี้นะ
ใช่ให้น้องเข้าใจ
ควรเว้นวรรคอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอืม
อืม
กับพี่ป๊อปอะคะ ถ้าถ้าในการทำงานพี่ป๊อปเก่งค่ะแบบ เออเป็นเป็นตัวละครที่เก็บเก็บละเอียดเหมือนกันเวลาแบบเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่า ช่วงจังหวะที่คนอื่นพูดเขาก็จะมีแบบ เขาไม่นิ่งอ่ะเขาจะมีคำพูดในหัวเขาคิดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็หน้าตาก็
อืม อืม
เนี่ยโบก็โบก็ยืนดูแล้วโบก็เห็นแล้วก็เออเนาะแกก็เล่นทุกคำดีไหม เขาไม่ได้พูดเขาก็เล่นไหม
เออแบบมี react ตลอดเวลาคือคือไม่ใช่แบบว่ายืนฟังเฉย
ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงอ่ะ
ๆ
เอ่อ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะพูดไปเรื่อย
<laughs>
ไปดึงอวกาศดาวเสาร์มนุษย์ต่างดาวเทวดามารวมกันให้ได้อ่ะเป็นคนประมาณนั้น หนูจนแบบ อันนี้คือ เรื่องจริงปะคะ <laughs> หรือว่า
อ่ะแล้วพอเหมือนแล้วพอแกจริงจังโอเคเราก็โอเคแกจริงจังแล้ว
อะไรอะเนี่ย สักพักบิดอีกแล้ว
เราได้อะไรจากอันนี้ที่แกพูด
<laughs> เราไม่รู้จะห้ามยังไงด้วยเพราะเราไม่แน่ใจว่า อันนี้คือเรื่องจริงหรือยัง
อืมแต่มันมีบางเรื่องที่แกพูดจริงนะแต่น้อยมาก
<laughs>
<laughs> ก็จะแบบว่าพี่ป๊อปจริงๆมันเนี่ยจริงๆนี่พูดจริงๆอ๋อโอเคโอเค
จริงจริง โอเค
เชื่อเชื่อได้ใช่ไหมอะไรยังถามต่อด้วยนะ เขาเยอะ
โหรวมตัวกันทีนึงคือแบบ โบจากที่พูดมากคือนิ่งไปเลยอ่ะ คือต้องให้ซีนนัตตี้อย่างเดียวเลยค่ะเวลารวมตัวกันพี่นัตตี้เนี่ยจะเป็นคนที่ joy ที่สุดแล้ว energy เยอะสุดเวลาเข้ามาในเซตแต่จะเป็น energy แบบงงๆ อันนี้เธอต้องทำอะไรอ่ะการนี้เธอจะทำอย่างเงี้ยมังมังอันนี้นะนะอ่ะอันนี้ไปอย่างงี้แล้วยังไงต่อวะเฮ้ยโบอันนี้จะพูดอะไรวะโบโบไม่รู้
ไม่เหมือนเหมือนโบต้องเป็นคนคอยดึงสติแนตตี้อะไรเงี้ย่
ใช
เพราะดึงได้คือเล่นได้แบบสบายเลยแต่ถ้าแบบตอนแรกยังจูนไม่ได้ว่าต้องไปในทิศทางไหนคือแบบเละเทะเลยฮะอันนี้
ต้อง อืม ใช่
ไปกันมั่วไปหมดเลย
เราก็ต้องคอยบอกเขาว่าอันเนี้ยไม่ได้เอาจริงอันเนี้ยซ้อมซ้อม ถึงจะทำได้ เมื่อวานอ่ะลองลองพูดว่าซ้อมนะไม่ได้เอาจริงอ่ะแต่กด record เล่นๆพูดได้หมดเลยแม่แบบประโยคยาวๆอ่ะพูดได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยพูดแบบ คือทุกคนให้กำลังใจนัตตี้หมดเลยค่ะ แล้วก็จริงๆทุกๆตัวละครอ่ะน่ารักมาก แต่พี่นัตตี้เนี่ยจะเสียวสุด
อืม
จอยเป็นแม่พระอยู่กองอ่ะ ใครนินทาอะไรพี่จอยก็จะแบบเอาเลยค่ะไม่เป็นไรพี่จอยโอเค
อ่า แต่พอ action ปุ๊บ
โหดมาก พี่จอยดูเป็นคนแบบดุมาก เสียงก็จะแบบเข้มขึ้นสายตาก็แบบพร้อมจะเอามีดฟันคอพวกหนูให้ตาย แบบให้เงินแค่นี้แล้วทำไม จะเอาไหมอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ซึ่งซึ่งซีนนั้นอ่ะผมเหมือนผมเข้าอยู่ด้วยแล้วผมแบบเป็นเป็นตัวกลางอะไรเงี้ยซึ่งพี่จอยเนี่ยเขาบุกเข้าหาเขาเข้าหาโบแล้วรู้สึกว่า
ดุอ่ะ
ได้รับ react ของโบได้แบบชัดเจนมากว่าโบสั่นแบบกลัวจริงแล้วก็คือเขามีความน่ากลัวมากเวลาเขาเข้าฉาก action แบบเข้าฉากแบบอินไปกับตัวละครอะไรเงี้ย
คือถ้าเข้าดราม่ากับพี่จอยอ่ะ
อืม
ปล่อยใจเลยค่ะ ไม่ต้องแบบว่าต้องมาคิดว่าฉันจะต้องกลัวตรงนี้ฉันต้องนี่นั่นตรงนี้คือพี่จอยส่งให้เยอะมาก เล่นเลยสบายมาก ซึ่งต่างกับชีวิตจริงมากชีวิตจริงที่เป็นนางฟ้าโอ้โห ปิ้ว
คือ พี่บัวเขามีความน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออมีความแบบเป็นคุณแม่จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
เป็นผู้ใหญ่น่ารักอ่ะขี้งอนอย่างเงี้ย
ใช่เป็นผู้ใหญ่ที่แบบน่ารักขี้งอนงอนยังไงก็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 น่ารักอะครับก็แบบมันคือตัวละครทับทิมเลยอะที่แบบ น่ารักงอนยังไงก็ เอยเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายแหละอย่างเงี้ยเออเออ
อืม แบบหน้างออ่ะน่ารักจนแบบยังโอ้ยคุณแม่อย่างเงี้ย
อืม <laughs> ประมาณ
แล้วก็เข้าคู่กับพี่ยา
ใช่ อันนั้นก็ support ตลอด
ตัวพี่ยาเขาจะเป็นคนที่คอยยุยงส่งเสริมแม่ปูอะค่ะ ให้แบบ
อืม
ให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ย เป็น feel แบบ มันจะไม่ใช่นายว่าขี้ข้าพลอยอะ อันนี้เป็นแบบ ยุนายเลยอะแบบ
อืม
โหคุณคุณทัพทิมทำไมไม่ทำอย่างนี้นะเจ้าคะ ไอ้นู้นไอ้นี่นั่นอะไรเงี้ยแบบเออ
อืม หรือว่าตอนไหนที่แบบคุณทับทิมหลุดอะไรเงี้ยหลุดแบบคล้อยตามอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ คือ
ใช่น่ารักค่ะ